สู้ๆครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องสู้ต่อไป ผมเต่านินจาว่างเมื่อไรเสร็จจากงานจะลงไปสนับสนุนและจะลงไปร่วมครับ เราต้องกำจัด รัฐบาล กำจัดนักการเมืองชั่วข้าราชการเลว คนที่ทำลายชาติทำลายแผ่นดิน เรานักรบของพระองค์ดำเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมเราจะสู้ และเราจะเดินไปด้วยกันครับพี่น้องครับ เราไม่ใช่รักชาติแต่ปาก รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ปาก เพื่อพูดให้มันดูดี แต่เราทำมาแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีครับ นี่คือความจริงจังจริงใจของเรา เราคือนักรบพระองค์ดำเพราะฉะนั้น เราขอสนับสนุนพี่น้องที่ได้ออกมาต่อสู้ ออกมากำจัดภัยออกมาขับไล่รัฐบาล ที่ไม่สนใจประชาชน ในขณะที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหา แต่มันกลับเอาเรื่องของส่วนตัวเอาเรื่องของตัวเองเข้าสภา นั่นก็คือบ่อนคาสิโน อย่างนี้เราทนไม่ได้ และเราคนไทย คนชาติพันธุ์ทั้งประเทศไม่ยอมครับ สู้นะครับแล้วผมจะลงไปสมทบอย่างแน่นอนนี่คือคำมั่นสัญญาของลูกผู้ชายที่ชื่อเต่านินจาครับ
มุสลิมไม่เอาวันนอ วันนอเอาคาสิโน
นอน
ออกองอิงออกไป องอิง องอิงออกไป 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 ทัก ทักษิณติดคุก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  ขอบคุณอ่ะ ชินวัตร get out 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 นี่นะคะคนโกหกตกนรกชั้นสิบสี่แน่นอนค่ะ
พี่น้องคะที่นี่คือเวทีข้างทำเนียบรัฐบาลตรงฝั่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะพี่น้อง
เหลือเชื่อนะประเทศไทยเรา นะ นี่เกิดวิกฤต ทางธรรมชาติกี่ครั้งกี่คราวแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเคาะจอเข้าใจและช่วยกันคอมเมนต์นะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารขอบคุณค่ะ
นะครับ นี่ผมนี่นั่งนึกกันจัง นะครับ ว่า พอตระกูลชินวัตรนามตระกูลชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันเกิดอาเพศกับประเทศไทยตลอดเลยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันไม่ได้มีความจริงใจจริงจังที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับ อ่านะนี่
เมืองไทยนะคะเพื่อที่จะไม่เอาการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนะคะและก็ไม่เอาคาสิโนค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะคะตอนนี้เราอยู่บนถนนนะคะพี่น้อง กำลังจะถึงบ้านพิษณุโลกแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ก็ทำไมเราต้องมาบ้านพิษณุโลกอะคะ ก็เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงเรายืนตากแดดอยู่ที่กลางถนนนะคะเราเตรียมยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมารับเอกสาร พอไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมารับเอกสารเราก็เลยพักกินข้าวสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ จากนั้น เราก็เคลื่อนค่ะพี่น้อง เคลื่อนมาที่บ้านพักนายกรัฐมนตรีก็คือ
อาจารย์ผู้ที่เคร่งศาสนาผู้ที่นับถือศาสนา กรุณาฟังเสียงของพี่น้องที่อยู่ที่นี่ ป้ามาพบหน้าพี่น้องกันอยู่ที่นี่หรือไม่ นี่เอาศาสนามาเตือนท่านประธานมาบอกท่านประธาน ไม่ว่าศาสนาไหนไม่มีใครให้สนับสนุนให้เล่นการพนันกันทั้งนั้นหรอกดังนั้นวันนี้ตอกย้ำบอกกล่าวกันที่นี่พี่น้องก็มาแสดงจุดยืนกันที่นี่หลายท่าน เสียงของพี่น้องประชาชนมันเกินเสียงที่รัฐบาลกล่าวอ้างเขาบอกแปดหมื่นความคิดเห็นแปดหมื่นรายชื่อ